สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอก
หนาว
มาถึงบ้านแล้วค่ะ
มาแล้วจ้า
นี่ให้ยายสมรจอดตรงนี้นะคะ
จอดนี่แหละ
ให้เพ่นเอาเฉียงเฉียงเพ่นอยากจะทำตรงๆเหมือนมาเซเว่นเลยนะเจ้า
เอาตรงๆแหละดีแล้ว
นี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนนะคะยังไม่ได้เปิดไฟเลย แต่ไฟมันก็ส่องสว่างมาถึงบ้านของคุณแม่เลยนะคะ ทุกคน นี่ สว่างจ้าเลย นี่นะคะดวงไฟ อันนี้ พี่นกน้อยส่งมาให้ตั้งนานแล้วค่ะก็ได้มาใช้แล้วนะคะ นี่สาม สามช่อเลยนะคะ เอฟ ซี อันนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ในห้องอีกนะคะ
ถ่ายคลิปหรืออันนี้
ถ่ายคลิป
นี่ไงต้นอันนี้แม่ผักหวานแม่นี่
ยังไม่ได้ไอ้นั่นผักหวาน
เป็นอย่าง
ยังไม่ได้รูดใบ
เมื่อไหร่จะรูดพรุ่งนี้ทำพิธีรูดสิล่ะ
อืมพรุ่งนี้ก็รูดแล้วจะมารอบหน้าค่อยกินบ่
จ้า
ได้ได้ได้ ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะห้องก็มามาดู จะนอนได้ไหม
เดี๋ยวโหลดของได้เธอยางเอามาได้เธอยางโทรศัพท์มาให้ได้มาไอ้กอง
ถือเข้ามาพี่โรดอันนี้นะโอ้
มาดูกองอยู่ข้างหน้ามึงนะ
ย อะไรเนี่ย แมวแมวแสดงว่ามาเปิดไว้แล้วนะนี่อ้ายพ่อนี่มันลืมด้วยนี่
ลืมหยัง
อีพ่อเจ้าลืมมันกุญอันนี้นะอะไรนะยายหมอน
ลืมกุญแจรถ
เออกุญแจรถยนต์เอามือตึบถ้าเปิดนะแม่ไฟหะนะ
เอาเฮือนนี่แม่เด้อ
นี่เด้นี่นี่เด้
เออ
ฝุ่นพกสมปิสมปุน
เฮือนผู้บ่าวก็จังซี่ละเนาะ
บ่ได้มีไผนอนได้
เอาลูกชายไปได้นอนนี่บ่
พุ่นแล้วนอนเฮือนตัวพุ่น
เอาแล้วมีผู้ใดนอนนี่นะ
บ่มี
เอาเฮ็ดได้
เฮ็ดไว้แบบนี้แหล้วเจ้ามากก็ได้นอนนี่ล่ะ อืม เดี๋ยวหนูเอาเสื้ออันนี้ไปไว้ก่อน ยายสมอน
แล้ว
นี่นะคะ เอฟ ซี ยายสมอนจะนั่งตรงนี้เอาแต่งตัวยาย
แม่จะทาครีม
นอนได้ไหมล่ะ
อย่างละ เป็นอะไรอย่างไปกินเนาะลูกกูก็ได้
ฮะ
เป็นอะไรอย่างมากินเหียเหียเป็นบริเซ็ต
โอ้ยค่อยลืมอันนั้นนะเขาเอื้อนว่าอย่างก็ตั้งแต่ เอาหมักฝรั่งมาแล้วตั้งไว้แล้วไม่ได้เข้ามาดู
อืม
มันเยอะอยู่นะแล้วมันแห้งแล้วล่ะ
อืม เครื่องนั้นมันอัดคลิปบ่ได้ก็ต้องมื้อนี้ข้อยสิได้นอนบ่ข้อยสิบ่ได้เฮ็ดคลิปเบิดคืนบ่
เฮ็ดรถแล้วขอจังสีนอน
เพราะว่า
ปะเจ้า
แม่ถ้าไม่เอาออกมันถ่ายไม่ได้นะถ้าทำคลิปไม่ได้เลยไลฟ์สดได้อย่างเดียว
อืม ก็งั้นก็ทำเถอะ
เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน
อืม มีสายมาลากมาถึงนี่อยู่นะเออเอาตรงนั้นแหละ
เอาไว้นั่นแหละลากไปอย่าง
อืม จะแต่งตัวนอนอยู่บ่นี่นะ
ไม่ได้แต่งตัวนอนจะทาครีมลงเอ่อทาบำรุง นี่
โอ้มีครีมบำรุงอีก
ทาหน้าก่อนยังว่าเลยเห็ดหยังเลย
จะไปเที่ยวไหนนะ
ฮะ
ลูกสาวมีแผนไว้น่ะ
เขาบอกว่ากลับบ้านแล้วค่อยคุยกันตอนนี้เขายังไม่คุยเขายังไม่บอก
อืม อืม
ให้แม่กลับบ้านก่อน เมื่อกี้เขาบอกมาแบบนั้นไง
อืม โอ้
ถามเขาเขาบ้านบอก ให้แม่กลับบ้านก่อนแม่กลับวันไหนค่อยคุยแม่จะอยู่กี่วันก็อยู่กลับแล้วค่อยคุย
นี่นะคะลูกชายก็เอา
ตอนนี้ก็อยู่บ้าน
ผ้าห่มมาให้ยายสมรแล้ว
แม่นะคะเพิ่นเอาผ้าห่มมาให้ยายนำมื้อนี้ เพื่อแต่ลูกบ่ได้ห่มมื้อนี้พี่น้องเตรียมของมาให้นอน เอาหมีมาให้ยายตัวเบอเอฟเลยมาให้ยายนอนกอดบ่ <laughs> เอามาให้ยายนอนกอด ปากซีดเด้อพี่น้อง
อืมทาแม่ลิปสติกค่อยนะ
ลิ้นมัน ลิ้นมันเนี่ยยายอย่าต้อง
นี่แม่อันนี้เอาให้นี่ควักคิหลี
แม่อะไรให้
แม่พร
เหรอ
อืม
โอ้เพิ่นหายโดนระเบา
หกกี่สีนะสิบสองสีบ่หกสีบ่
แท่งเดียวบ่สิบสองสี
แท่งเดียว
เอาคือสิบสองสีสองสี แท่งเดียวสอง
ไม่ได้สองสีได้ทาดูสิ
ก็ได้สองสีเอ้าจะถ้าสีแดงนอนยังไง
ทาเลยค่อยยังทา
เอา
อืม
เอาเอฟซีทาปากก็นอน
หมักซีด
อือหือ มันหนาวเนาะ โอ้โหแม่อมพรมาฝากแม่ออฟ สวยจังเลยดีใจน้ำเด้อ
อืม
เป็นกระเลียงลงทางวันนี้ยายง่วงนอนมากยายแวะไปนอนก๋วยเตี๋ยวซื่อๆแต่เจ้าของเฮือนเขาไปอยู่ <laughs> ขับเข้าไปข้างในเลยเพราะว่าริมทางมันจอดไม่ได้ใช่ไหม
ตรงไหน
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีกว่าอยู่ซื่อๆที่เราชอบไปกินไง
อื
วันนี้เขาไม่เปิดมั้งยายแวะเข้าไปนอนเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่เขาเปิดประตูไว้ครึ่งหนึ่งยายก็ขับไปนอนเลย
ม โห โห
ไปนอนหน้าร้านเลยไอ้ตรงร่มไม้น่ะนะนอนได้ครึ่งชั่วโมงก็ค่อยขับออกมาก็มันง่วงมาก เอฟ ซี มันง่วงมากยายก็เลยเข้าไปนอนร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่าซื่อๆพี่น้องค่อยก็ชีวิตจังไรเขาก็ไปนอนแล้วเนาะ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่เด้อพี่น้องค่อยก็ไปแล้วค่อยก็เลยว่าโอ้ยเดี๋ยว นี่แม่ออฟเอามาให้ยาย งามงามพี่น้องเพิ่นเหลื่อมมั่มๆอยู่แบบนี้จ้ามันจะแม่นน่ะไปนอนเมื่อคืนข่อยอยากเตะทิ่มพุ่นแล้ว
เอฟ ซี ค่อยส่งมาให้เด้อ
โอ้ย เอฟ ซีขอบคุณเด้อนี่ข่อย้ได้ห่มแล้วเด้อนี่
โอ
ยายได้ห่มแล้วเด้อนี่ เอฟซี
งามกว่าฮอดของโรงแรมอีกผู้
โอ้ ของโรงแรมบ่ผ่านเลยพี่น้อง อยู่กับสมอนชาแนลด้วยจ้ะหอบผ้าเช็ดโตลงจากรถมาได้ยังไงนี่ ยายก็เลยพูดกับสาวปานว่าดูซิผ้าเช็ดตัวยายยังงามกว่าผ้าห่มโรงแรมอีก
โอ้ไปประมาทเขาอีก
ว้ายข่อยว่าองสีอีหลีแล้วเอ้า
โอ้โห
มันยังนุ่มกว่าดิอันนั้นอีหยังแข็งก็แข็ง โอ้ยยังสั่นกับหูจักเอามาให้คนห่ม ข่อยก็เลยโอ้ย คือถอดเฮือนเนี่ยกับท่านหันเลยปานถ้ามาถ้ายายไม่หนาวยายไม่ห่มด้วยนี่ยายก็เอาเท้าเทียเตี้ย
ไม่แต่ก่อนยายยังนอนรถได้อยู่เนาะ
นอนรถกับมันก็ไม่เหมือนมันนอนได้แต่หมายถึงว่าผ้าห่มเขานั้นมันไม่ผ่าน
อืม
ยายพูดเรื่องผ้าห่มมันไม่ได้เกี่ยวว่าโรงแรมผ้าห่มเขาอ่ะ ไม่ใช่ว่าโรงแรมเขา
อ่านคอม
ผ้าห่ม ผ้าห่มเขาบ่ผ่านเขาบ่พัฒนาผ้าห่ม
อืม
ผ้าห่มตกเกตจนว่า
เปิดพัดลมไหมยาย
ไม่เอาหนาว
อืม
แบบนี้แล้วอุ่นดีโอ้ยแล้วใครซื้อตุ๊กตาให้แม่เยอะแยะไปหมดเลย
ลูกชายค่อยปลามาอันนี้
อุ้ยทำไมปลาเก่งจัง
อืม
ลูกชายเป็นป่ามา เอฟ ซี
นี่ค่ะ เอฟ ซี น้องอันมือพี่มือน้องอันนะนี่ คนปลาจนร้าน
ยายทำคลิปไม่ได้เด้อเอฟ
ยายยายสมอน
ซี จ๋า ฮะ
เจ้าของร้านบอกว่าไม่ให้น้องอันเล่นเลย
ทำไมอ่ะ
มันเสียตุ๊กตาเยอะ
อะทำไมอ่ะ
จริงๆมันไม่ได้มีแค่นี้ได
อ๋อแบบว่า ถ้าไปเล่นแล้วน้องอันจะเอาตุ๊กตาเข้ามาหมด
อืม มันจะมีตรงนี้ก็มีแล้วก็ห้องของเตียงนอนของลูกแต่ละเตียงนะมีทุกทุกเตียงอืม
อ๋อเหรอ อ๋อ เขาปามาแล้วตัวใหญ่ซื้อมาบอก
ตัวใหญ่ซื้อมันไม่ได้แบบนี้ ก็มาประดับไว้มันอุ่นดีมันสวยดี
อืม ยายได้มานอนเลยเด้อห้องใหม่ เอฟ ซี
อืม
ยายเห็นแต่แต่พ่อนิ่มเอาผ้าม่านมาติดหนุน ยายดูทุกตอนเลยเด้อ
โอ้
คอยดูคลิปตลอดเลยนะ โอ้เป็นใส่ผ้าม่านหรอกผู้ใดนอนเสด็จนอนก่อนมูอะ
อืมพี่
ยายดูตั้งแต่
พี่ออยมานอนแล้วเดี๋ยวแกก็มาอีกวันที่ยี่สิบกับเพื่อน
เหรอ โอ้แม่อ๋อยที่มาวันนั้นที่ยายบอกว่าไปน้ำแน่นั่นบ่
อืม เดี๋ยวแกก็จะมากับเพื่อนอีกสองสองคนสามคนนี่แหละ
ที่แกบอกว่าเออ
นี่แหละก็จะถึงนี่มาไหว้พระธาตุพนมนี่แหละ
แกแกจะมาไหว้พระธาตุเหรอ
อืม
เดือนไหน
จะเดือนนี้มั้ง
เดือนนี้หรือเดือนหน้า เขาไหว้พระธาตุกัน
เดี๋ยวดูแกก่อนพระธาตุนี่ก็เป็นช่วง เอ่อกุมภามีนานู่นแหละ เดือนสาม
ไม่ใช่ปีใหม่เหรอหลังปีใหม่
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันกี่ข้ามเดือนสามหรือยัง
อืม เอฟ ซี ตอนนี้ยายก็อยู่กับแม่ออฟแล้วนะคะ
อืมประมาณนี้แหละ ก่อนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากเอฟ
ห้องเปิดก็อุ่นๆเด้อจ้ะ
ซีไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
นี่ยาย